ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวฟิต อร่อย หอม ใยอาหารสูง ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เข้มข้นเต็มทุกหยด อร่อยเต็มรสชาติ เอ็มมิลค์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวกันนะคะข่าวช่องวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเริ่มต้นเดือนใหม่ไปพร้อมกัน1กรกฎาคม 2566 อยู่กับพี่โจอรชุนและดิฉันจอยยานินเช่นเคยค่ะ
รางวัลที่1ประจำงวดวันเสาร์ที่ 1อ่ะยังเหรอ
งะยัง บ่ายไหมนะ
อ๋อ
ซ้อมไว้ก่อน
กำลังจะใบ้เลย สองบอกเขาประกาศเพ่ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมีเลขนะมีหลายเลขด้วยนะครับแล้วก็เป็นเลขที่วนเวียนผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรอดูบางคนอาจจะรู้แล้วว่าเลขดังคืออะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เลขของคุณพิธาเลขนั่นโน่นนี่เดี๋ยวมาว่ากันคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้ 8:30 นเนี่ยท้องฟ้าของกรุงเทพมาพร้อมกับเมฆครึ้มเลยนะครับแล้วก็มีฝนตกตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้วคุณผู้ชมหลายพื้นที่ผมว่ามาวันนี้ต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศฝนฟ้ากันหน่อยนะครับที่จังหวัดน่านเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำป่าเนี่ยหลากลงมาดินถล่มในหมู่บ้านท่องเที่ยวในจังหวัดด้วยครับ
ถึงเวลาของเรื่องราวดีๆกันบ้างคุณผู้ชมต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับขาช็อปทั้งหลายค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีงานช็อปสุดยิ่งใหญ่แห่งปีมาแนะนำคือสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 27 ค่ะ สหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 27 ปีนี้เนี่ยมาในธีมของศึกเจ้านักช็อปยกทัพของกินมาเพียบเลยนะคะทั้งของใช้เสื้อผ้าอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันครบหมดจบที่เดียวเลยค่ะมีให้เลือกในราคาประหยัดแบบจัดเต็มด้วยสินค้าคุณภาพดีแต่ราคาถูกมากๆพร้อมกับเปิดตัวนวัตกรรมรวมถึงกิจกรรมพิเศษมากมายเลยค่ะปีนี้เนี่ยยังได้รับเกียรติจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นประธานกล่าวเปิดงานพร้อมกับคุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนาประธานเครือสหพัฒน์และคณะผู้บริหารในเครือพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ
กรุ๊ปแฟร์ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 27 นะครับ ไฮไลท์ก็ยังมีเรื่องของสินค้าที่ราคาพิเศษ โปรโมชั่นพิเศษ อันนี้เราก็ยังจัดเป็นส่วนใหญ่ของงานอยู่ แล้วก็ยังมีเรื่องของ การโชว์การแสดงสินค้านวัตกรรมต่างๆของเราก็ยังมี แล้วก็มี การเปิดตัวธุรกิจใหม่ๆ บริการใหม่ๆนะครับ ก็ โดยเฉพาะโซนที่จะเป็นสินค้าและบริการจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ คือเราอยากจะให้หนึ่งคือเราอยากจะได้เป็นหนึ่งในธุรกิจที่แก้ปัญหาเรื่องค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนด้วย คาดหวังที่จะได้ให้ลูกค้าของเราได้รู้จักเราผ่านทางงานนี้มากขึ้นด้วยครับ
ห้ามพลาดเลยนะคะ งานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 27 จะจัดถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากช็อปวันนี้ยังไปทันนะคะ ใครสนใจไปได้ตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มนะคะ สถานที่จัดงานคือที่ฮอลล์98 ถึงฮอลล์ที่ 100 ที่ไบเทคบางนาค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคุณผู้ชมครับ กลับมาช่วงหน้า มีผู้หญิง 17 คนมาร้อง 17 คนนะครับ
17 เลยนะ
มาร้องบอกผู้ชายคนเดียวสร้างโลก 17 ใบ หลอกให้ผู้หญิงรัก หลอกให้ผู้หญิงตายใจ แล้วหลอกให้ผู้หญิงถอยรถให้
อ้าว
หลังจากนั้นผู้ชายหายหัวเลยนะครับ นี่เดือดร้อนกันเป็นแถวเลย เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องนี้กันครับ
เบโดพร้อมจัดงาน มหกรรมทรัพยากรชีวภาพ และสร้างโอกาสทางการตลาดภายใต้แนวคิดเบโด BCG Society Forum เศรษฐกิจชีวภาพ สร้างสรรค์ สร้างอนาคต พร้อมชมผลิตภัณฑ์ชีวภาพจากชุมชน ตั้งแต่วันที่ 10-13 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร B ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เชิญชวนให้ ทุกท่านได้มาช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ ทั้งนอกจากนั้นก็ในตัวนิทรรศการเองก็จะได้รับความรู้องค์ความรู้ต่างๆนะคะ
9 บาททุกวันส่งฟรีทุกวัน ที่ลาซาด้าราคาดีแค่9 บาท ก็แอปทุกวันก็ 9 บาท วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 แวะมาเช็คอินช็อป 9 บาทได้ทุกวัน ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำที่
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White All 2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
กังวลเรื่องกลิ่นเหงื่อเหรอ ก้าวใช้นี่ ใหม่ Protex Perfume Peony ทับทิม ช่วยปกป้องกลิ่นกาย 12 ชั่วโมง
สัญญาว่าจะไม่ลืมวันเกิดอีกแล้วนะตัวเอง แต่ถ้ากรดไหลย้อน วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำ ออกฤทธิ์แบบ Two Action ทั้งลดกรดในกระเพาะ และยังสร้างชั้นเจลกั้นไม่ให้กรดไหลย้อน กรดไหลย้อนต้องวันเกิด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เบลล่า story สุดท้าย
ไม่เอาไม่ถ่ายแล้วนะเบลไม่ไหวแล้ว
ยังดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะโอเลคอลลาเจนเพปไทด์ผสานพลังผิวดูเด้ง4เท่า ผิวดูเด้งอิ่มฟูขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้โอเลคอลลาเจนเพปไทด์
แลคตาซอย125หิวอีกและดื่มแลคตาซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกันดื่มแลค
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
เมื่อคนหนึ่งเตรียมบอกลา อีกคนดันมาความจำเสื่อม ทั้งสองจึงต้องกลับไปค้นหาความทรงจำผ่านรูปถ่าย
ต่อให้โลกจะหมุน
ลุ้นไปกับรักขมปนฮาใน Long Live Love วันนี้ในโรงภาพยนตร์
Oral B สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
กลับมาแล้วค่ะ
แบคทีเรียบนพื้นไม่เห็นด้วยตาแต่มาทุกวันต้องถูพื้นแบบ 2 in 1 ใหม่ Magic Clean Bacteria Killer ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย คลีนพื้นในขวดเดียว สะอาดไกลแบคทีเรียไม่ต้องถึงมือแม่
Magic Clean
ย้อนวัยกันอีกครั้งกับซีรีส์วัยรุ่นยอดฮิตทางแอป oneD
พี่อย่าทำอะไรสไปซ์เลยนะครับ
เป็นเมียที่เราเป็นเมียเมียเราควรแม่กัน
ลอกเลือก
อะไรวะ
โรงเรียนเราเคยมีนักเรียนชื่อวนิดาหรือเปล่าคะ
เดือนสุดท้ายก่อนหมดอายุช้าหมดอดดู ดูฟรีครบทุกตอนทางแอป oneD
ไม่ไหว แต่ต้องไปต่อ
ออร่า น้ำแร่ธรรมชาติ 100%มีคุณค่าจากแร่ธาตุเพื่อทุกวันของคุณ ตัวจริงไม่ได้เป็นในวันเดียว
กังวลเรื่องกลิ่นเหงื่อเหรอ ก้าวใช้นี่ ใหม่ Protex Perfume ผิวนี่ทับทิม ช่วยปกป้องกลิ่นกาย 12 ชั่วโมง
ร่างกายฟิตมากแล้วเหงือกล่ะ ดูแลสุขภาพเหงือกให้แข็งแรง ด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรที่ผสานพลังอย่างแม่นยำช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน ลองเลย
ขอเชิญร่วมงาน East Northern Thailand and GMS Expo From Local to Global Excellence พบและสัมผัสผลงานแห่งภูมิปัญญา 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคมนี้ ณ ลานกิจกรรม The Road UD Town จังหวัดอุดรธานี จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย
เปิดสังเวียนการแข่งขันรอบ semi-final สาย A ที่ผู้เข้าแข่งขันต้องมาร้องเพลงประกบคู่กับศิลปินแนวหน้าระดับประเทศ
แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลม
จาก 6 คนมีเพียง 3 คนเท่านั้นที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ อาทิตย์นี้ห้ามพลาด ดูออนไลน์ได้ทางแอป oneD
ถ้าหากว่าไม่เชิญผมเนี่ยซีซั่น6ผมจะมาประกวดเขาเองเลยนะครับ
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulder สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
พี่ชาติพร้อมช่วย ดูแลครบจบไว ธนชาติประกันภัย
สนับสนุนโดย Colgate Optic White O2 เริ่มต้นฟันขาวใน 3 วัน
8:45 นะครับคุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้คนเมา